เจ๊ก็ว่าอยู่ทุ่งตลาดแปดเงียบเนาะ
ไม่ตั้งหากว่าจ้า
นอกว่ากระเดานี่ไปขาย
ไปใหญ่แต่จ้าไปดูหน่อยไม่มี
น้องจะสิว่าจังได๋ล่ะขายสองถุงน้องค่ะ
ซื้อส้มนี่เด้ ของคุณย่า ยาย ที่แม่ประจมเห็นไหมว่าจะบาทนะ แม่แปลงไปให้ปู อะไรที่อย่างนั้น
ปลาแดก ปลาแดกน้อย อันนี้สุกปลาน้อย
ตอนปูนี่จะไปให้ปู แล้วหนูจะเอาเมียกินของหนู อันนี้คือลูกอะไร เอานี่ได้ปะ
ได้ค่ะ กำลังทำอยู่ค่ะ
เอาเลย เอาไหนก็ได้ <laughs> ผมขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อ
20 ก็พอแล้วค่ะ กินบ่หมดดอก
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ไม่ใช่เอา 25
เอา 25 ได้ไหม
ยังก่อน
แกวันที่ 29 แกมาอยู่
ใช่ครับ เนี่ย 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 เรียกว่า
มันเดี๋ยวนะ มันถามมึงเนี่ย
โอ้ เตาร้อนๆ ครับ ย่างสดๆ
บ้านแพงครับ
เอาเลย เอาเลย
เอาไปชิม ชิมเขาสั่งจากถุงนะ เขาสั่งของเรานะ
ทำไส้กรอกจ้า ได้จ้า
ผมขออนุญาตเอาไปลงคลิปนะครับ
จ้า
ผมถ่ายป้ายร้านให้แล้วแหละ
คุณแม่มีข้าวเหนียวกิน
ผมไปลง YouTube นะครับเด้อ ขออนุญาตลง YouTube นะครับ
ครับ
ไส้กรอกบ้านแพง
ครับ
ไส้กรอกบ้านแพง
เนื้อหลายมันน้อยครับ ส้มงัวแหนมงัวมีครับ
ราคาถูกนะครับเนาะ ราคาถูก
ครับ
ผู้ใดสนใจก็เฟซบุ๊กนี่นะครับ ตามนี้นะครับเด้อ เฟซบุ๊กก็มีครับ เบอร์โทรก็มีตามนี้นะครับ สามารถสั่งได้ครับ โทรสั่งแจ้
สั่งได้ จัดส่งจัดส่งเคอรี่ได้ครับ
ได้ ครับ โอ้ แต่เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเลย
สุกดิบราคาเดียวกันครับ ทุกวันอาทิตย์อยู่ที่ตลาดถนนคนเดินอำเภอโกสุมพิสัยครับ
ชิมให้ดูไหมคะชิมให้ดูไหมคะ
น่าจะว่าจะซื้อโจ๊กกันนะเมื่อกี้
เลยของลูกคุณย่าจะแถมปะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปดูเอาลวกกินหน่อยหยิบมาเลยนะ
เราบ่แถมเราก็คิดเราจะคิดจักบาทไหนเรา
เออคิดกี่บาทครับนะ
ก็ถุงหน่อยแต่คุณแม่ งัดเลยบอก ถุงไหนกันหน่อยให้แม่นะ ไม่ได้5 บาท อันนั้นไม่มีถุงใส่ก็หิ้วเอา ลูกนั้นอ่ะไม่มีถุงใส่หิ้วไป ล้นล้ำแบบ ล้นล้ำ
โอ้ยมาให้ที่จะของแท้